รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ได้กำหนดให้รัฐต้องส่งเสริมและคุ้มครองผลประโยชน์ของเกษตรกร เพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มในรูปแบบของสภาเกษตรกร ให้เกิดความเข้มแข็ง และสนับสนุนสิทธิและการมีส่วนร่วมของเกษตรกร รวมทั้งการกำหนดนโยบาย และการวางแผนพัฒนาเกษตรกรรม อย่างเป็นระบบ อันเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้น ทั้งในด้านสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต่อมารัฐได้ตรากฎหมายที่เรียกว่าสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ในรูปแบบขององค์กรพิเศษ ซึ่งประกอบด้วย สภาเกษตรกรแห่งชาติ และสภาเกษตรกรจังหวัด ซึ่งประกอบด้วยสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ซึ่งรับผิดชอบมีหน้าที่เป็นธุรการ และมีหน้าที่เป็นเลขานุการของสภาเกษตรกรแห่งชาติ และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด ซึ่งมีหน้าที่เป็นเลขานุการของสภาเกษตรกรจังหวัด และอำนาจหน้าที่อื่น ๆ ตามที่กฎหมายบัญญัติ สภาเกษตรกรแห่งชาติ ประกอบด้วยสมาชิกดังต่อไปนี้ 1. ประธานสภาเกษตรกรจังหวัด เป็นสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติโดยตำแหน่ง จะมีทั้งสิ้น 77 คน 2. ตัวแทนองค์กรเกษตรกรด้านพืช ด้านสัตว์ ด้านประมง และด้านเกษตรกรรมอื่น ๆ ซึ่งประกอบด้วย 16 คน โดยมาจากการเลือกของสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประเภทประธานสภาเกษตรกรจังหวัด 3. สมาชิกประเภทผู้ทรงคุณวุฒิโดยเลือกจากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์ด้านเกษตรกรรมจำนวน 7 คน โดยสภาเกษตรกรแห่งชาติมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ คือกำหนดนโยบายเสนอต่อคณะรัฐมนตรี การส่งเสริมและพัฒนาความเข้มแข็งแก่เกษตรกร และคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม เสนอต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อสนับสนุนแนวทางการส่งเสริมและผลวิจัย เสริมสร้างความร่วมมือและประสานงานกับภาครัฐและภาคเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เสนอข้อมูลต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อกำหนดนโยบาย และเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม ให้ความเห็นต่อนโยบาย กฎหมาย หรือข้อตกลงที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในระยะยาว องค์ประกอบของสภาเกษตรกรจังหวัดกำหนดให้มี 1. สมาชิกที่ได้รับการเลือกตั้งจากเกษตรกร เป็นผู้แทนเกษตรกรจำนวนอย่างน้อย 16 คน 2. สมาชิกประเภทผู้ทรงคุณวุฒิเลือกจากผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเกษตรกรรมจำนวน 5 คน โดยมาจากด้านพืช ด้านสัตว์ ด้านประมง อย่างน้อยด้านละ 1 คน สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ พัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตรกร และองค์กรเกษตรกรภายในจังหวัด ประสานนโยบายระหว่างองค์กรเกษตรกร เกษตรกร สถาบันวิจัย สถาบันการศึกษา และหน่วยงานของภาครัฐ ส่งเสริมและสนับสนุนการรวมกลุ่มขององค์กรเกษตรกรในรูปแบบต่างๆ เสนอแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับจังหวัด ต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อบูรณาการเป็นแผนแม่บท เสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป เสนอนโยบายการพัฒนาและแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรม รวมทั้งราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ไม่เป็นธรรมต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติ องค์ประกอบที่ 3 คือสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เรียกโดยย่อว่าสกช มีอำนาจหน้าที่ดังนี้ รับผิดชอบงานธุรการ และมีหน้าที่รับผิดชอบเป็นเลขานุการของสภาเกษตรกรแห่งชาติ รวบรวมศึกษาวิจัย พัฒนาและวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของสภาเกษตรกรแห่งชาติ สภาเกษตรกรจังหวัด และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกร และองค์กรเกษตรกรได้รับทราบถึงนโยบาย แผนแม่บท และการดำเนินงานของสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ รับขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร จัดให้มีฐานข้อมูลเกษตรกร และองค์กรเกษตรกร ระบบข้อมูล และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกร และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งในด้านการบริหารจัดการ การวิจัย การผลิต การแปรรูป การตลาด และราคาทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ องค์ประกอบที่ 4 คือสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด หรือสกจ สังกัดสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ มีที่ตั้งสำนักงานอยู่ในทุกจังหวัด 77 จังหวัด รวมทั้งกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ รับผิดชอบงานด้านธุรการ และทำหน้าที่รับผิดชอบเป็นเลขานุการของสภาเกษตรกรจังหวัด รวบรวม ศึกษา และวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของสภาเกษตรกรจังหวัด ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกร และองค์กรเกษตรกรให้ได้ทราบถึงนโยบายแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัด และการดำเนินงานของสภาเกษตรกรจังหวัด จัดให้มีฐานข้อมูล และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ผลงานวิจัยและองค์ความรู้เกี่ยวกับการผลิต ผลผลิต การแปรรูปผลิตภัณฑ์เกษตรกรรม รวมทั้งราคาผลผลิตทางการตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ พระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. 2553 เป็นการวางรากฐานที่สำคัญของประเทศไทย และทำให้เกษตรกรผู้เป็นเสาหลักของประเทศ สามารถเข้าถึงระบบการบริหาร เข้าถึงโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนข้อบทกฎหมายที่ล้าหลัง เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดการสร้างรายได้ เกิดความเท่าเทียม และเกิดผลประโยชน์ต่อเกษตรกรรมไทย